เมื่อยล่ะไอ้เมื่อย โอ้ย ใจเย็นนะจอยเด้อใจเย็นเด้อ เข้าใจได้จอยว่าตัวไป น่ามันสูบแต่เช้าเดี๋ยวตัวเมื่อย เฮ้ย เชื่อแล้วฝนได้ป่ะนี่นะ มันฝืดนะจอยเนาะ ปากก็เป็น <laughs> น้ำน้ำลายจนเหย ปาตัว แล้วจอยเฮ็ดแต่ตีห้าว่าซั่นติแต่ตีสี่บ่จอยแต่ว่านะ เออ เพื่อสิแล้ว หม้อกระทะก็มีสองอันบ่ ทางไปตู้ไปซื้อจุกนมไปซื้ออยู่ในบ้านนี่บ่นาง ซื้อ
ย่างไปซื้ออยู่ข้างนอก
อ้าวหูย่างไป ไม่ตู้ไหน บอกว่าโจก็ได้ทีมงานเขามาก็มันขาดเขาก็ซื้อเขามาให้ดอก ซื้อชุดขวดไม้พุ่นมาให้นะ มีจะขวดนั่นนะ
มีขวดเดียว
มีขวดเดียว เออ คันเพื่อล่างเพื่อนั่นกลับไปกลับมานี่พอแห้งจ่อย ให้ลุงอยู่ชั่วมือเฮ็ดแบบนี้ชั่วมือนี่บอกไว้เลยว่า ตายพี่น้อง เอาเอาน้องเพิ่นกำลังซักเสื้อผ้าหน้าแพรอยู่ ล้างถ้วยล้างบวงยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่ทันได้อาบตั้งแต่มื้อวานนี่สงสัย <laughs> กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับ ลุงเฮิมชาแนลคือเก่าคือเดิมตอนนี้ก็อยู่ ดินดอนตอนหญ้าหรือว่านี่แหละพี่น้องเนาะเรือนเฮือนซ่านบ้านน้องจอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ้าช่วงนี้ก็มีแต่ข่าวดีเข้ามา เรื่อยๆต่อเนื่องเนาะพี่เนาะทางน้องจอยเพิ่นก็เออพี่น้องเอ้ยพื้นไฟ อ่าทางทีมงานก็แจ้งเบิดสุขุสุคน ไฟกับ ทางเบาลี่เนาะที่พี่น้องเนาะติดต่อเข้ามาเรื่อง พื้นเรื่องไฟบอกพี่น้องเนาะลุงเห็นนั่นว่าทางเบาลี่เพิ่น ถามนายบ้านเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าทางบ่เสียงเนี่ยสบุญบ้านหน้าเนี่ยทางเอื้อยบุญบ้านเฮานำหลายคู่หลายคนเนาะพี่เนาะเขามาสดมาซอยกัน ถือว่าไวพี่น้องเอ้ยอ่าทางน้องจอยเพิ่นนี่ก็เพราะว่าทางทีมงานหรือว่าทางพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาเนาะ กับเผา ผลักดันอ่าให้น้องเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้น ช่วงนี้ก็ คือลุงเว้าหั่นแหละเนาะพี่เนาะคือพี่คือน้องฮู้กันว่า ตอนนี้ก็น้องจอยก็อ่าต้อง อดทนเนาะพี่เนาะเพราะว่าทางทีมงานเขาก็เข้ามาหลาย อาจสิบ่มีเวลาเป็นส่วนโตแต่ว่าก็ อ่าเพื่อหยังพี่น้องเนาะเพื่อชีวิตเฮาให้มันดีขึ้นเฮาก็ต้อง อ่าพยายามทำจิตใจแล้วก็เฮ็ด อ่า จิตใจให้มันดีเนาะพี่เนาะก็คือยันว่าน้องบ่มีเวลาเป็นส่วนตัวเพราะว่าทุกเคสพี่น้องเนาะถ้า อ่าทางทีมงานเข้ามาแล้วเฮาก็อยากให้น้อง อ่าเพิ่น มีเฮือนมีซ่านมี หม่องอยู่หม่องเซาเฮาก็ต้องพยายามนำเสนอออกไปให้มัน อ่า รวดเร็วทันใจเนาะพี่เนาะสำหรับลุงก็ยัง อ่าบ่มีหยังมาประกอบส่วนเนาะพี่เนาะมีแต่ว่ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้าให้ทางทีมงงทีมงานกิน โดยเอ้าจังไดลุงก็ต้อง อ่ากราบขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเบิดสุขู่สุคนเนาะพี่เนาะ อ่าขอให้พี่น้องอ่าผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เบิดสุทานเนาะ นอนหลับให้ได้เงินพันเด้อนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เอ้าขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุทานอย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆพี่น้องเอ้ยพุ่นทั้งหลังพุ่นสองสาวเพิ่นกำลังโยมน้ำซักเสื้อผ้าเต็มอยู่ อ่าผู้ <laughs> โยกย้ายโยกย้ายอยู่พี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ช่วงเช้าๆเนาะอ่าน้องๆเพิ่นก็กำลังกันว่าซักเสื้อผ้าหน้าแพรเพราะว่าทางทีมงานเฮามาก็ อ่ายันบ่มีเวลาซักเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ อ่าก็ หลายมื้อหลายวันนี่ได้น้องเพิ่นบ่ได้ซัก เสื้อผ้าก็ได้เอ้าเดี๋ยวสิเข้าไปพี่น้องเอ้ยพอดีลุง ไอ้ ซื้อแนวเติมกำลังมาให้เพิ่นอยู่ไปๆพี่น้องเอ้ย ปุ่นเนาะพี่เนาะเปิดคลิปมาก็ อ่า เห็นน้องๆเพิ่นงุมๆเท่าๆอยู่โอ้ยข้าเจ้ากินหมูกระทะเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยลุง อาลงไปก่อน คือน้ำลายน้ำลายไหลน้ำข้าเจ้าเมื่อคืนนี่นะ อ่า มุงก็เอาแบบวิธีการแบบง่ายๆเลยเนาะ บ่รู้ว่าจักทางไหนทางหัวบ่จักทางไหนทางกันว่าใต้พี่น้องเอ้ยนี่นะ อันทางทีมงานเฮาก็เฮ็ดก็ซ้ำกันเบิดเลย ฝนตกมาก็จักสิได้ทางไหนทงสิได้ไหลลงมาทางใต้พี่แหละเบิ่งนี่ลุงเบิ่งแล้ว อ่าจับจูดเลยนะว่าง่ายๆนี่เนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคนึกทึกท้องอยู่เมื่อวานนี่เอาอันว่าเลื่อยยนต์พี่น้องเอ้ยเลื่อยตัดไม้ขึ้นไปตัดอยู่เทิงเฮือนพุ่น อ่า ยังเหลืออยู่บ่ล่ะเฮ้ย ฮะหมูกระทะเขายังเหลืออยู่บ่ <laughs> เอาสบายดีเด้อน้องเด้อ อ่ะอ่ะอันนี้นิโพ แล้วก็อ่ะ อ่า บ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิกินหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่กล้าซื้อเข้ามาเลยมีแต่มาสอบถามก่อนนั่นแหละ มีหยังแน่เฮ้ยหมู่บ้านนี่นะเห็นเขาเจ้ากินกันแซ่ว
มี อ๋อสินดาด
ๆมีสิดาด อ่า อยู่อยู่ลาวเฮานี่อ่าเอิ้นซินดาดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบางคนสิบ่เข้าใจอีกแหละ อ่าตัวนั้นของไผใช่ตัวนั้นน่ะ
ซักแล้วล่ะ
ตัวนั้นของตัวคือกันเรียบร้อยแล้ว
ซักแต่สี่โมงบ่ทันแล้ว
ตัวนี้ยังไม่ทันเลยแล้ว
เลย
น้ำยาปรับผ้านุ่มได้จอยมีบ่
กำลังสิเมื่อเอา
น้ำรถลุงลุงซื้อมาอยู่
เลย
อ่า มีของมาให้นางน้ำฝนเมื่อวานนี่หิวกระตาน้อยต้องแน่งต้องแน่งไป <laughs> เมื่อวานนี่บ่เสี่ยงซื้อหยังให้มาให้เฮือนเกือบหักนะเมื่อวานนี่เนาะ บอกอยู่เฮ็ดใหม่แน่เฮือนทางขึ้นหั่นน่ะ โอ้ยเฮือนหลังใหญ่ซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังในเฮือนน้องเพิ่นน่ะ ความแน่นหนาก็บ่มีเนาะจอยเนาะ
เลย
เออ ทางทีมงานกลับจากมุ้งให้เมื่อคืนนี่ล่ะ
วันสิบโมงสิบโมงไปสิบโมง
สิบโมงกลางคืนนี่อ้าวหูยนักจอยน้ำยังไม่ทันอาบเลยอ้ายเลยวันนี้แล้ว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจะหน่อยตัวจังลอยไปอาบใช้ก็ได้แล้ว คันจะให้มันง่ายสุดเด้อลุงสิบอกน้องน้ำหมดเด้อโดดเด้อ เออ อ่า อย่าบอกแต่ว่าอันนี้เถอะพี่น้องเอ้ยข้าวเช้ายังไม่ทันได้กินเลยต้องตื่นแต่ตีสี่พูดไปซั่นว่า อ่าอันนั้นใส่บ่ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มบ่จอย
ยัง
ยังไม่ทันได้ใส่คือกันเอามาแต่เฮือนบ่หรือว่า เอามาอยู่นี่เลยเสื้อผ้า
เอามาแต่เฮือน
เอามาแต่เฮือนพูดโอ้ โดยโดย ทางทีมงานอยู่สิบโมงว่าซั่นว่าทางเบาลี่เพิ่นขึ้นเหนือบ่ เพิ่นได้บอกบ่ เออ อ่า ลุงเห็นในคลิปเบาลี่เพิ่นมาแจ้งว่าข่าวดีเรื่องไฟเนาะ อ๋อ น้องเสื้อแดงๆนั่นก็สิได้นำสร้างใส่ได้พี่น้องเอ้ยทางประธานป้องเพิ่น แจ้งข่าวดีสิเจาะหม้องไหนล่ะล่ะ
เจาะบ่อนแถว ใกล้กันนั่นแหละใกล้บ่อนที่ว่าเกาะน้ำเก่า
สิเจาะใกล้พุ่นบ่คือบ่เจาะไกลๆแน่ หรือว่าไหนๆ
ก็ต้องต้องให้เพิ่นมาเบิ่งอีกทีว่าน้ำมัน
เออมันก็สิสายเดียวกันเด้อทางจอยนี่ ทางประธานป้องเพิ่นแจ้งข่าวดีน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเพราะน้องน้ำฝนกับบ่มีน้ำใช้คือกัน อ่า น้ำสั่งอยู่เฮือนเพิ่นน่ะมันมันว่า อ่า หยังทอมันรุดเนาะน้ำฝนเนาะสี่ปีที่แล้ว โพดโพสี่ปีกับ พอปลูกมันต้นนั่นว่าอันนี้แล้วเฮ้ยจอยเมื่อยแล้วจอยจอย
เมื่อย
เมื่อยบ่น้อง
สูบแต่สี่โมง
มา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 พี่มาพี่ลุงเสียดให้มา มาจับให้พี่อ่า มา
หมดอลังแล้ว
เบิดฝรั่งแล้วน้องจอยเบิดฝรั่งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว มาเบิ่งนี่ ลุงก็อยากออกกำลังกายกันให้ลุงก็ได้เบิดฝรั่งเอาให้กินมาบ่กิน บ่ติจอยเลยจอยเอ้ยมันฝืดอีหลีหรอน้องเอ้ย
น้ำมันลาย
เนาะ ตัวยอมรับว่าน้ำมันหลายเนาะจอยเนาะ อ๋อ กล้ามท้องสิบ่ขึ้นบ่เฮ้ย ถามเนี่ย หยอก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  อ่า จะน้อยตัวก็ เอารถไถมารับลุงไปห้องหมอแล้วแหละฮะ โมเมนต์อย่างไหนเบาหวานขึ้น ตัวนี้นะฉันได้ซักป่ะตัวนี้นะ ซักแล้ว
ยังไม่ทันล้าง
เสื้อผ้าบักหำพี่น้องไอ้เสื้อผ้าผู้ที่น้อยนั่นเกิดปักหลามีใส่ว่าลุงคือเป็นมีจะ มีคู่เดียวนี่ อันนี้แอดเอิร์ดนี่บ่มีบ่
อยาก
ฮะ
อยาก
เพิ่นย่านบ่ เออ ว่าลุงว่าสิซื้อมาให้เลยแต่ว่าลุงบ่ฮู้ว่าสิซื้อบ่แม่นหยังเห็นตัวจับมื้อนั่นน่ะเห็นตัวจับเลยตัวคิดว่าตัวอยากได้แต่ตัวคือบ่เอาซะมื้อนั่นน่ะ
โอ้มีอยู่
เกรงใจ อ่าเห็นบ่ ฮู้เอาหยังก็ฮู้จักพอคันคนอื่นเนี่ยตัวเชื่อบ่ คันเล่นไปเนี่ยเขาเจ้าอยากได้อย่างเขาเจ้ายุ่มมาอย่างเดียวได้เฮ้ย อันนี้เห็นจับได้จับอีกอยู่เหมือนว่าสิซื้อเกิดมาให้ลูกแต่ว่าบ่กล้าซื้อพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเอา เมื่อยเลยเนาะจอยจังพ่อจนจะเบิดแห้งเนาะ ตัวสิมีแห้งบ่อยู่บ่จอยมื้อนี้นะ ฮะ โอ้ยหน้าหนาวออกมาเนี่ยจังหน่อยก็ผักบัวผักหอมแน่เนาะจอยเนาะจังหน่อยเนาะ ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย อันนี้เจ้ากับบ่แช่แต่เมื่อคืนพุ่นล่ะ ฮึเปียกเป็นไงผล บ่ได้แกล้งนะเฮ้ยบ่ได้แกล้งนะ เอาจอยมาเฮ็ดไหมมาเฮ็ดอันว่า มาซักรถเดี๋ยวลุกไปเอานั่นให้โตก่อน
เลย
น้ำยาปรับผ้านุ่ม หาพี่น้องเอ้ยลุงซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้หนึ่งกันว่า เอามันเต็มโพดไปฉันว่าเอา <laughs> ตัวเฮ็ดรถตัวเฮ็ดรถนะตัวไม่ต้องอายนะเฮ้ยของธรรมชาติเครื่องไส้ว่าเนาะ เมื่อวานนี่น้องน้ำฝนพี่น้องเนาะขึ้นนั่นว่า กกหมักดินฟ้ากกนี่แหละ หมายก็ว่า ดอกหมักดินฟ้าบ่ได้ล่นโมเฮ้ยมื้อนี้นะ ฮะโอ้มันมีอยู่มันบานอยู่แต่มันบ่หล่นมันนี่เนาะอยู่เทิงผมมันบานลายเลยพี่น้องแต่มันบ่หล่นหรือว่าช่วงเที่ยงๆบ่หรือว่ามันยังเศร้าอยู่ว่ามันก็เลยบ่โดนฮะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่เฮ้ยนอนเมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันรางวัลที่นงที่หนึ่งบ่ล่ะบ่ได้ฝันหยังเลยเมื่อยที่สลบที่นั่นน่ะ
บ่หลับๆตื่นๆเลย
หลับๆตื่นๆ เอา
เอามาจุดอันนี้เดี๋ยวไปเข้าใจอะไร
โดยจูดยังเกาะจูดนี่นะ
เลยก็เฮียสูง
เออ ของเหี่ยสูง
เลย
มันหีเด้เราก็ลนอยู่เด้เราก็ได้เห็นน่ะเก็บไว้พี่น้องเอ้ยเก็บไว้บ่บ่ได้เด้มื้อนี้นะอ่าว่าสิมาถามแม่จอยอยู่ว่ามันสิกินหยังสิเข้าตลาดดงเห็นนี่ <coughs> โอ้ไม่ตู้แล้วว่าไม่ตู้แล้วว่าเราอยากกินนั่นว่าสินงัวแล้วว่ะ <laughs> มันคือกระเป๋าสมบัติพ่อตู้แท้อันนี้นะแม่นบ่พ่อตู้มาบ่เมื่อวานนี่เออพ่อตู้มาเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
แต่บ่ได้นอน
เออเราบ่ได้มานอนพี่ชิลือชิลือออกเห็นยังนาง
มุง
เอามามุง
ใส่อันนี้ใหม่
มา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 เดี๋ยวเขาเฮ็ดเองตัวเตี้ยๆสำนั้นตัวสิไปเทิงจังใด
เลย
เนาะพี่น้องเอ้ยใช่แล้วเฮ้ยอันนี้นี่คืออ่าไพ่ไพ่ไพ่เป็นคนตอกนี่นะฮะโมโห <laughs> นิบไม่นะนิบไม่นะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเพิ่นสิมุ่งแบบไรจอยเพิ่นสิอันว่าเพิ่นสิอันมุ่งไปแบบนั้นบ่น้อง
เลย
อ๋อลุงคิดว่าเพิ่นมุ่งมาทางนี้บ่แม่นเนาะมุ่งไปทางนั้นเนาะ
เลย
เออโดยโดยโดยอ่า <laughs> พอพอเบิ่งนี่มันซ้ำกันเบิดเด้ <laughs> บ่รู้ตัวใดทั้งเหนือตัวใดทั้งใต้พี่น้องเอ้ยยังหนึ่งเข่าใช่บ่น่ะ
บ่นึ่งแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
เลย
เอาแล้วไว้ดิโลเอาเด้อไปเฮ็ดเด้อเจ้าหน้าพี่น้องเพิ่นมานี่ตัวบ่ได้เฮ็ดเวียกตัวเด้อเด้อ
เลย
อ่าเฝ้าไปเฮ็ดได้น้องเอ้ยยองยองยองเหยียบไปน้ำรถบุบอมบอมบอมแบบฮุบขึ้นอันนี้
เลย
<laughs> ตะกร้าตัวบ่มีมาสิจอย
กระตารถหน่อย
อ่ะก้อยตอนแรกลุงว่าสิซื้อมาให้น้ำฝนอันตัวนี้ให้จอยก่อนเดี๋ยวน้ำฝนยังเอาน้ำหลังก็ได้ใช่ไหมพี่น้องเอ้ยตะกร้าลุงซื้อมาอยู่น้องเพิ่นบ่มีตะกร้าว่าซั่นว่าเอาเอาเอาเนาะโดยเฮ้ยตะกร้าก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยเอาพอดีงามๆนี่แหละว่ะมาเห็นเสื้อผ้าไอ้จอยจนตกใจกองถ่วมหัวอยู่เพราะว่าตั้งแต่ทีมงานมานี่ฉันได้ซักเทื่อเบิ่งนี่นะ
เลย
เอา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  นี่ตัวเล็กเลย
เลย ไป
เอาไว้อันว่าใส่ไปใส่เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าเอาไม่ไม่ผู้ลุงก็ได้ล่ะเดี๋ยวมันอันว่านี่ โมเมนต์ยังดอก มันตกจุ่มลงน้ำมันก็พอแห้งอีกลุงมันนี่ <sighs> ซักดูเด้อซักดูเด้อ คุณทั้งอีหล่าน้อยเพิ่นเพิ่นเปิดติ๊บเข่าใส่เลยจอยให้ลูกสาวตัว ได้อย่างมู่ให้กินฮะอย่าบอกได้ว่าหูห้อยเกลือ อ่า เบิดบ่ให้ปนป่าเมื่อวานนี่ เบิด แต่ว่าทั้งเพื่อนตัวนั้นแล้วฮู้ว่าเรามากินหยัง ปนกบ เพิ่นได้เว้าอยู่บ่ หมายความว่ายังบ่ทันพ่อมื้อนี้เดี๋ยวลุงเฮ็ดให้เพิ่นมื้อนี้เอาลงเบิ่ง อ่า แต่ว่ามาก็ให้หมอจอยล็อกครัวให้โอ้ยหมอจอยบ่ได้ต้องน้ำฝนน้ำฝนเนาะได้บ่ ครัวได้อยู่บ่ ครัวกบได้อยู่บ่ ได้อยู่เนาะ แต่ให้ลุงเฮ็ดนี่ยอมที่น้องเอ้ย เพิ่นกินหมูกระทะลักฐานเมื่อคืนนี่เด้อ เบิ่งเอาเด้อทีมงานเด้อชุบเจ้าเมื่อเมื่อคืนนี่สี่ทุ่มน้องเพิ่นบ่มีเวลาแล้วล้างหม้อ ทั้งหมดเตียงกับเมื่อจักมุงก็สี่ทุ่มคือกัน
เลย
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอกเนาะก็ซอยกันเฮ็ดอันนี้แหละอยากให้มันแล้วมันทั่ว ก็ถือว่าไว้พากระจาดนี่หมายความว่าบ่พอที่นี่เนาะเนาะ
เลย
จังน้อยหน้าหนาวเข้ามานี่มันก็ห่วยพี่น้องเอ้ยเย็นดากก็ย่อยได้นี่นะ พุ่น กระตุ้นน้อยอันว่า ลูกตัวชื่อหยังนะ
สี
ชื่อซี่ พ
สีไฟ
พอตู้หยังวะพอตู้จะเว้าชื่อหยังวะมื้อนั้นเมื่อวานนี่เขาถามชื่อหยังนะ จักเพิ่นบอกว่าชื่อหยังนี่แหละ เอาไม่ตู้แล้วไปใช้ชาน้ำฝนมานี่
เราไปซื้อ จุกนม
ชื่อ
ให้เวลาพอดีเพิ่นกัดแล้วมันขาด
จุกนุ่ม
เลย
หัวจุกหัวนุ่มเนาะ
เลย
เออ โดยโดย ว่าไงว่าอ่าเพิ่นกัดแล้วมันขาด
เลย
นุ่มอย่างอื่นกินได้อยู่ว่าน้ำฝนอันว่าลูกลูกโต
กินนมตามมะลินั่นนะ
ผมแม่นแต่ตัวอื่นได้ซะแบบบ่บ่แม่นเล็ดตะซอยนะแบบว่าตัวแบบว่านุ่มพวกนี้หน้าพวกอย่างสินะกินได้บ่
ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นกินเลย ก็เคยให้กินแต่นมเล็กแต่เช้าอย่างเดียว
เออแต่ตัวอื่นมันบ่ทันให้กินเนาะ
โดย
โดยโดย อย่าบอกได้ว่าฉันได้ล้างจานเอาแพบนะ
บ่
บอกใครอยู่ชนะ <laughs> เออรอดไปพี่น้องไงก็นึกว่าเอาแพบถู <laughs> ดอกบักดินฟ้าพี่น้องพุ่นน่ะยำยางอยู่พุ่นน่ะแต่ว่ามันบ่ล่นมื้อนี่ มันจะให้เขาสั่นลงบ่เนาะ เออ โอ้ยจะหน่อยสั่งให้ฝนขึ้นนี่โย
เพิ่นบอกว่าล่นมาแล้วบ่ค่อยได้อยู่ มีแต่ลูกเก็บไปกินเพิ่นเลยบ่อยากล่น
บ่ บอกอยู่คันอยู่กับลุงนั่นโอ้ยจักหน่อยเตรียมตัวตุ้ยยังงออยู่บ่บ่บ่ต้องย่านก็ได้ว่าสิบ่ตุ้ยนะ อันนี้ก็ทางประธานป้องเพิ่นเทให้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย อ่า แห้งไวอยู่เลยเนาะ เอาไฟฟ้ามานี่ก็บ่ได้ยวมเลยนางเอ้ยมานี่มานี่มาลุงยวมให้มามาพี่ตัวนะ
เลยเป็นยัง
อ่า โอ้ยบ่เป็นหยังมาโลดเออ เดี๋ยวตัวสิสลบได้เหยบ่ไหวได้บอกไว้เลยได้มื้อนี้นะอ่ายวมแต่ตีสี่ผู้พี่น้องเอ้ยดูต้นชาติน้องคือกันได้ลุงก็ได้ เนาะ อ่ามาเฮาก็อยากออกกำลังกายกันแหละเฮาก็ได้ยามเช้าๆสิก็ได้ ป้าปลูกผักบุ้งหอบอีกได้ โอ้ยเป็นแต่ได้กินเถอะเด้ <laughs> คือสิได้กินอยู่ดอกเบิ่งนี่ อ๋อเมื่อยแต่เลยเนาะ เนาะจอยเนาะ โอ้ใส่ประโยชน์ได้เติบได้เนาะเฮ้ยเนาะ ตอนแรกลุงมาซื้อมาให้ตัวเดี๋ยวลุงไปตลาดเดี๋ยวลุงซื้อมาให้ไหมอ่า เห็นน้ำฝนเพิ่นโมมีอันว่านี่พี่น้องเอ้ย กระซ้ำนี่ก็มีอันเดียวบ่จอย อ๋อ เมื่อยล่ะไอ้เมื่อย โอ้ย ใจเย็นเด้อจอยเด้อใจเย็นเด้อ เข้าใจได้จอยว่าตัวไป น่ามันสูบแต่เช้าเดี๋ยวตัวเมื่อย เฮ้ย เสือแล้วฝนได้ป่ะนี่นะ มันฝืดเนาะจอยเนาะ ปากก็เป็น <laughs> น้ำน้ำลายจนเหย อ้า ตัว แล้วจอยเฮ็ดแต่ตีห้าว่าซั่นติแต่ตีสี่บ่จอยแต่ว่านะ เออ
มันเล็ก
เพื่อสิแล้ว หม้อกระทะก็มีสองอันบ่ ทางไปตู้ไปซื้อจุกนมไปซื้ออยู่ในบ้านนี่บ่นาง
บ่
ซื้อ
ย่างไปซื้ออยู่ข้างนอก
อ้าวหูย่างไป ไม่ตู้ไหน บอกว่าโจก็ได้ทีมงานเขามาก็มันขาดเขาก็ซื้อเขามาให้ดอก ซื้อชุดขวดใหม่พุ่นมาให้นะ มีจะขวดนั่นนะ
มีขวดเดียว
มีขวดเดียว เออ คันเพื่อล่างเพื่ออันนั้นกลับไปกลับมานี่พอแห้งจ่อย ให้ลุงอยู่ชั่วมือเฮ็ดแบบนี้ชั่วมือนี่บอกไว้เลยว่า ตายพี่น้อง <laughs> เอาเอาน้องเพิ่นกำลังซักเสื้อผ้าหน้าแพรอยู่ ล้างถ้วยล้างบวงยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่ทันได้อาบตั้งแต่มื้อวานนี่สงสัย <laughs> ในตู้ก็ไปอันว่า ซื้อจุกนุ่มว่าซั่นว่า เอาเอาโอเคซะน้องเดี๋ยวไอ้เอาเอาออกไปตลาดก่อนนะซะเด้อ กินยังจ้อยกินยังลืมถามเอาถามอันนี้ก่อน กินยัง
อิหยังก็ได้
ยังก็ได้เนาะ ฝน คือกัน ซื้อแกงขี้เหล็กเลยมาให้คนกินมื้อนี้ <laughs> โอเคแล้วน้องเด้อซะเด้อเอาสวัสดีพี่น้องเด้อโดยโดยไปตลาดก่อนพี่น้องเอ้ยไปหาซื้อ อ่ากับข้าวกับน้ำก่อนเนาะเอา ฮ่าฮ่าโธ่ หอบแหกๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้อง กราบขอบคุณขอบคุณขอบมุขขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ลำลำรวยๆเนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ย พุ่นนะเนาะ ทางพุ่นก็ อ่า เป็นบล็อกพี่น้องเนาะ พุ่นก็เสาอ่า น้ำในใช้ซอยก็ได้ไฟฟงไฟฟ้าก็ ติดต่อไว้แล้วว่าซั่นว่าเอ้าเนาะดีใจนำ น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ามีสิ่งดีๆตามมาเรื่อยๆพี่น้องเนาะ อ่าผู้น้องน้ำฝนเพิ่นก็ ทางประธานป้องเพิ่นสิเจาะน้ำเจาะในให้เอ้า ก็ดีใจน้ำน้องคือกันตัวนั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ